สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย เดินหน้าจัดกิจกรรมตามโครงการมวยไทยมาสเตอร์คลาส 2025 ที่เมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย วันที่ 24-26 ตุลาคม ถือเป็นประเทศที่ 10 สถานที่สุดท้ายของการจัดกิจกรรมเผยแพร่และโปรโมทกีฬามวยไทยในปีนี้ บรรยากาศในพิธีเปิดโครงการที่เมลเบิร์นพาวิเลียน ได้รับเกียรติจากนายชลิตรัตน์จันทรุเบกษา รองเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายณัฐพลอันตรเสนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย และคณะ พร้อมทั้งชาวออสเตรเลียที่สนใจกีฬามวยไทย สมัครเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง ทางด้านอีเวนต์ต่างๆ เริ่มด้วยการที่ 3 ยอดนักมวยไทยชื่อดังระดับแชมเปี้ยน นำทัพโดยแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม เพชรมั่นคง เพชรเฟอร์กัส และนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธรนำไหว้ครูมวยไทย ก่อนสลับกันขึ้นเวทีสอนเทคนิคการต่อสู้และการป้องกันตัว อันเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบครบสูตร ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก ให้กับชาวออสเตรเลียกันแบบจุใจ พร้อมกันนี้2นักมวยไทย อย่างจ่าสิบเอกสุภชัยพันสุวรรณและสิบเอกที่นันศรีปราง ยังขึ้นเวทีมาร่วมถ่ายทอดศิลปะมวยโบราณด้วย ขณะเดียวกันการกีฬาแห่งประเทศไทยยังได้มีการมอบป้าย standard มวยไทยยิม หรือ SMG เพื่อรับรองค่ายมวยในออสเตรเลียที่ผ่านมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยของกกท.ซึ่งมีการมอบให้ทั้งหมด 11 ค่ายมวยไทย ประกอบด้วย The Ring ยิมมวยไทย มรกตมวยไทยยิม Australian Combat Sport Academy Herner Martial Art 168 มวยไทย คาวบอยมวยไทย เฟรฟฮาร์ดมวยไทย Strike Studio รามาวันยิม KO1 มวยไทยยิม และอย่างไลออนมวยไทย ทางด้านนายณัฐพลอันตรเสนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยกกท.เผยว่า มวยไทยมาสเตอร์คลาสที่ออสเตรเลีย ถือเป็นจุดหมายสุดท้ายของปีนี้ และน่าปลื้มใจมาก เพราะมีคนสมัครลงทะเบียนเข้าร่วมมากถึง 474 คน เกินเป้าที่วางเอาไว้ 300 คน เมื่อตีเป็นมูลค่าทางตรงและทางอ้อมให้กับเศรษฐกิจของไทย จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีมากกว่า 317 ล้านบาท ขณะเดียวกันเมื่อตีเป็นมูลค่ารวมทางเศรษฐกิจทั้งหมด 10 ประเทศ ที่เดินทางไปจัดมวยไทยมาสเตอร์คลาสมีมากกว่า 3,200 ล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับกิจกรรมมวยไทยมาสเตอร์คลาสในปีนี้ถือว่าได้ตอบโจทย์ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ ทั้งการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างกระแสมวยไทยในทุกมิติ ให้เป็นที่รับรู้ ผ่านการนำนักมวยไทยชื่อดังมาร่วมถ่ายทอดศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างแท้จริงด้วยตัวเอง ซึ่งถือเป็นการขยายฐานประชากรมวยไทยในต่างแดน ควบคู่ไปกับกิจกรรมที่ทำอยู่ในต่างประเทศ ขณะที่การเดินหน้ารับรองมาตรฐานค่ายมวยไทยในต่างแดน ก็เป็นการช่วยสร้างงานสร้างพื้นที่ให้กับครูมวยไทย ได้มีโอกาสออกมาทำงานมีรายได้ในระดับที่สูงในต่างประเทศ และเช่นเดียวกันยิมมวยไทยในประเทศ จะมีนักเรียนจากต่างชาติที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Now มวยไทย ซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการช่วยกระตุ้น สร้างมูลค่าและสร้างเม็ดเงินให้กับเศรษฐกิจของไทยได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ขณะที่แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม ซึ่งเดินทางไปโรดโชว์มวยไทยมาสเตอร์คลาสในปีนี้มาแล้วหลายครั้ง ยอมรับว่าชื่นใจมาก ได้เห็นชาวต่างประเทศ สนใจมาเรียนแม่ไม้มวยไทยกันเยอะมากๆ ในฐานะที่เป็นคนในวงการมวยไทย อยากจะฝากถึงภาครัฐบาล ว่ามวยไทยถือว่าเป็นกีฬาอย่างแท้จริง เป็นกีฬาไทยแท้ที่ชาวต่างชาติให้การยอมรับ และเขาเองก็ต้องการให้ครูมวยเข้ามาฝึก ถึงแม้ว่าเราจะรูปร่างเล็ก แต่เขาก็ให้ความเคารพศรัทธาในมวยไทยมาก อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตอนนี้มวยไทยขยายไปทั่วโลกแล้ว อยากจะให้ช่วยกันส่งเสริมและสนับสนุนต่อไป